สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไรคะ
ที่เด็กชายณัฐพล ทิพย์จิรังกูล
ชื่อเล่น
อิง
มาจากโรงเรียนอะไรคะ
มาจากโรงเรียนสาธิตมศว ประสานมิตร
มีเทคนิคอะไรบ้างคะ ที่ในการทำข้อสอบ
ฝึกทำข้อสอบเก่าๆทุกวัน
อ๋อ หัดฝึกทำข้อสอบเก่าๆทุกวัน มีอะไรอีก
ต้องขยันด้วยไหม
ขยัน แล้วฝากบอกอะไรเพื่อนๆไหมคะ ชวนเพื่อนๆมาทำอะไรเอ่ยชวนเพื่อน
ถ้าเพื่อนๆอยากเก่งเหมือนน้องอิงต้องทำยังไงลูก
ๆ ถ้าอยากจะเก่ง
มาสอบ
มาสอบแล้ว
มาสอบแล้วทำอะไรอีกก่อนสอบต้องทำอะไรต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ทำข้อสอบเก่าทุกวัน
ทำข้อสอบเก่าทุกวัน
แบบฝึกหัดแล้วลูกต้องขยันทำไหม
ต้องขยันทำแบบฝึกหัดด้วย โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ <chuckles>